สวัสดีค่ะเด็กๆป หก วันนี้เราจะมาเรียนสังคมนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้จะมาสอนคุณครูจะมาสอนเรื่องประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์ ดูซิมีอะไรบ้างประโยชน์หนึ่ง รัฐบาลสามารถจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สอง ช่วยให้ทราบข้อมูลจำนวนประชากรที่เป็นปัจจุบัน สาม เป็นฐานข้อมูลช่วยในการปกป้องดูแลความสงบเรียบร้อย สี่ เป็นฐานข้อมูลประชากรในการเลือกตั้ง กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ยาเสพติดให้โทษมีทั้งหมด ห้า ประเภท ประเภทที่หนึ่ง ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง เช่น แอมเฟตามีนหรือยาบ้า แล้วก็เฮโรอีน ประเภทที่สอง ยาเสพติดให้โทษทั่วไปคือมอร์ฟีน ฝิ่น โคคาอีน โคเดอีน ประเภทที่สาม ยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยา ให้โทษสองประเภทผสมด้วยกัน คือยาแก้ไอน้ำ ซึ่งมีทิงเจอร์ ฝิ่น การบูร เป็นส่วนผสม สี่ สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติด ให้โทษประเภทหนึ่งหรือประเภทสอง เช่น เอเซติกแอนไฮไดรด์ เอเซติกคลอไรด์ ประเภทที่ห้า ยาเสพติดที่ให้โทษไม่ได้เข้าอยู่ในประเภท หนึ่งถึงสี่ เช่น กัญชา พืชกระท่อม ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ แบ่งออกเป็นห้าฐานคือ ฐานผลิตนำเข้าส่งออก ฐานจำหน่าย ฐานมีไว้ครอบครอง ฐานเสพติดให้โทษ ฐานโฆษณาเพื่อการค้าซึ่งยาเสพติดให้โทษ ตัวอย่างนะคะเด็กๆเห็นไหมดูตามรูปดิเขาทำอะไร ดูซิเนี่ยตำรวจมาจับเพราะอะไร มีพร้อมของกลางคนเนี้ย ในต้อมเนี่ยมีของกลางคือยาบ้าทั้งหมดสองกิโลกรัมเห็นไหม อ่าแนวทางปฏิบัติตนเพื่อห่างไกลยาเสพติดคือทำอะไรลูก ดูสิคะ ฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ไม่หลงเชื่อคำชักชวนหรือคำโฆษณา ยึดมั่นและปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เมื่อมีปัญหาควรปรึกษาพ่อแม่และคนในครอบครัว ออกกำลังกายรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง หลีกเลี่ยงการเกี่ยวข้องกับผู้ที่เสพยาเสพติด และศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด วันนี้เราเรียนกันแค่นี้นะคะ ไว้ต่อสัปดาห์หน้านะคะ และชั่วโมงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย